โรงเรียนขุขันธ์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 490 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน บริหารงานโดย นางอารีรักษ์พันแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์วิทยา
จากนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 2 ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ด้าน Innovation การขับเคลื่อน Active Learning โดยใช้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โรงเรียนขุขันธ์วิทยา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของนโยบายดังกล่าว อีกทั้งอำเภอขุขันธ์มีต้นทุนความเป็นมาด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่น่าสนใจ จึงได้ร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องตามรอยเจ้าเมืองขุขันธ์คนที่ 9 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในรูปแบบสื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตลอดจนให้ผู้เรียนมีความรัก ความหวงแหน ภาคภูมิใจในบ้านเมือง และท้องถิ่นของตนเอง
ในการทำ Best Practice ครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากศึกษานิเทศก์ ดร.รุ่งระพีสมทอง ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ให้คำชี้แนะและวางแผนการดำเนินงาน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานและตัวชี้วัดรายวิชาประวัติศาสตร์
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาตามรอยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
อำเภอขุขันธ์
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ไปกันเลย
พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน หรือชื่อเดิมคือท้าวปัญญา เจ้าเมืองขุขันธ์ท่านที่ 9 เป็นบุตรของเจ้าเมืองขุขันธ์ท่านที่ 8 ถึงแก่อนิจกรรมปีพุทธศักราช 2470 รวมอยู่ในราชการ 3 ตำแหน่งคือ 1. ตำแหน่งเจ้าเมืองขุขันธ์ 2. ตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองขุขันธ์ 3. ตำแหน่งกรมการพิเศษจังหวัดขุขันธ์ สิริอายุได้ 70 ปี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้นำหลักสูตรท้องถิ่นมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 การกำหนดหัวข้อ นักเรียนได้เลือกประเด็นที่น่าสนใจได้แก่ 1. ภูมิบ้านภูมิเมืองและศาสนสถาน 2. ผู้สืบเชื้อสาย 3. ศิลปวัฒนธรรมเมืองขุขันธ์ ขั้นที่ 2 การเก็บรวบรวมข้อมูล ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ด้วยการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต หนังสือที่เกี่ยวข้องกับเมืองขุขันธ์ และสอบถามจากภูมิปัญญา คือ ดร.นิติภูมิ ขุขันธิน และพระวีรพงศ์วิสุทโธได้ข้อมูลดังนี้ ศาสนสถานที่สำคัญในสมัยท้าวปัญญา มี 4 แห่งคือ วัดบกจันนคร วัดไทยเทพนิมิตร วัดเจ๊กโพพฤกษ์ และวัดเขียนบูรพาราม ซึ่งเปรียบเสมือนภูมิเมืองขุขันธ์ ผู้สืบเชื้อสายจากอดีตถึงปัจจุบัน คือนามสกุลขุขันธินและศรีสุภาพ ศิลปะวัฒนธรรมเมืองขุขันธ์ ได้แก่ ประเพณีแซนโดนตา เป็นประเพณีที่แสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ปัจจุบันประเพณีแซนโดนตา เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวอำเภอขุขันธ์ ขั้นที่ 3 ประเมินคุณค่าหลักฐาน ขั้นที่ 4 การตีความวิเคราะห์ข้อมูล โดยได้รับความอนุเคราะห์จาก นางเครือวรรณ คำใส ข้าราชการบำนาญ อดีตเจ้าหน้าที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์
นะคะเป็นลูกของเจ้าเมืองท่านที่8จริงไหมคะ
ศาสนสถานที่สำคัญในสมัยพระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวปัญญาขุขันธิน มีวัดบกจันนคร วัดไทยเทพนิมิตร และวัดเจ๊กโพธิพฤกษ์ค่ะ
ทำให้หนูมองว่าวัฒนธรรมหลาย ๆ ด้านของท้องถิ่นของหนู มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามให้แก่คนรุ่นหลังค่ะ
พวกเราได้ทราบถึงผู้สืบเชื้อสายของท้าวปัญญา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ หนูมีความเข้าใจและสามารถทำโครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อใช้ในกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ค่ะ
หลังจากได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเมืองขุขันธ์ทำให้หนูมีความรู้สึกรักในวิถีชีวิตท้องถิ่นของตนเองมากขึ้นค่ะ
พัฒนาชีวิต ชุมชนมีส่วนร่วมภูมิใจ